คลิปนี้จะพามาชมต้นเศรษฐีวินสันนะคะ คือต้นนี้คือ ออกดอกทั้งปีเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ สวยค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ดอกเศรษฐีนะคะ ท่านไหนยังไม่เคยเห็นมาชมได้เลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ อ่อนๆนะคะ ดอกเขาจะ คล้ายๆดอกหน้างัวค่ะ แบบมีฐานรองรับนะคะ สวยค่ะ สวย เป็นไม้ที่แบบว่า ไม่รู้นะคะ มีคนบอกว่าเขาออกดอกยากนะคะ หรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะ แต่มีคนบอกว่าออกดอกยาก คือบางบ้านเขาปลูกไว้แบบว่าต้นสูงมากนะคะ แต่ว่าก็ไม่ดอก ไม่มีไม่มีดอกนะคะ แต่บ้านพี่ลินนี่ต้นนี้คือเล็กๆเองนะคะ เนี่ยดู ต้นแบบแทบติดดินนะคะนี่ค่ะ แล้วมีอีกกอหนึ่งนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ดอกเก่งนะคะ คือแบบว่าดอกเยอะค่ะนี่ค่ะ ดอกเขาจะคล้ายๆก้านธูปนะคะ นี่ค่ะ แต่ต้นนี้สมบูรณ์มาก เราเราแยกไว้มีต้นเล็กด้วยนะด้วยนะคะ อยู่ฝั่งโน้นนะคะ คือ เขาออกหน่อใช่ไหมคะ เราก็เลยเก็บเอ่อแยกไปปลูกอีกที่หนึ่งค่ะ ไม่ให้เขาแบบใกล้กันมากเดี๋ยวมันไม่โตนะคะ อันนี้คือต้นเล็กๆเองนะคะ ดอกทั้งปีเลยค่ะ ที่ถ่ายให้ดูนี่คืออัปเดตนะคะ ไม่ใช่เอาคลิปเก่านะคะ คืออัปเดตทุกวันค่ะ เขาจะออกดอกออกดอกบ่อยมากนะคะ เป็นมงคลนะคะ ดอกเศรษฐีค่ะ ต้นเศรษฐีวินสันนะคะ ถ้าเราปลูก เอ่อเขาบอกว่าเป็นเคล็ด เราก็ต้อง เอ่อเรียกคือเป็นชื่อของเราอะค่ะ ก็คือ ต้นเศรษฐีอย่างอย่าง บ้านไหนชื่ออะไรก็ตะเศรษฐีชื่อนั้นนะคะ นะคะ เป็นเคล็ดลับ อันนี้คน โบราณเขาบอกมานะคะ ถ้าจะดู ดอกเศรษฐีออกดอกทั้งปีมีที่ไหนมีที่นี่ค่ะ ที่บ้านพี่ลินนะคะ ออกดอกทั้งปีเลยค่ะ จริงๆเลยนะคะ ต้นนี้แบบสุดยอดจริงๆนะคะ คือเห็นไหมคะนี่ก้านเขาแบบออกดอกแล้วออกดอกอีกกับข้างในเห็นไหมคะ อันนี้คือเตรียมบานอีกแล้วค่ะนี่ค่ะ แล้วก็แทงช่อออกมาอีก อันนี้คือ เขาจะบานสวยมากเป็นสามแฉกนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ยอะไรจะสวยเบอร์นี้เนาะ สวยจริงๆอะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้ถ้าเขาออกดอกอีกจะมาถ่ายให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ชมใกล้ๆนะคะ สวยจริงนะคะ ถ่าย ถ่ายคลิปช่วงบ่ายๆนะคะ บ่ายๆของ เช้าเอ่อบ่ายๆของวันศุกร์อะค่ะ วันศุกร์ที่แปด ธันวาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกอัปเดตค่ะ อัปเดต โอเคค่ะ